ประเทศลาวในวันนี้ต่างกับประเทศลาวในอดีต นะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะ ผมมีโอกาสมาร่วมประชุม GBC ของกระทรวงกลาโหมที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มาอยู่ในโรงแรมวันนี้โรงแรมก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับมีโรงแรมดีๆเยอะ นะอาหารการกินก็สะดวก กินแล้วสดชื่นสบายใจ <laughs> เอาบรรยากาศมาฝากสำหรับพี่น้องครับถ้าดูฮะเดี๋ยวนี้ประเทศลาวก็เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับมีความเจริญ นะฮะอ่ามีความงดงามถนนหนทาง อ่านะครับอันนี้ก็ ทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเข้าร่วมประชุมก็เก็บบรรยากาศที่ประเทศลาวเอามาฝากท่านทั้งหลาย นะครับมากับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะ นะก็มาถึงตั้งแต่เมื่อวานครับ นะมาถึงตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนก็มีงานเลี้ยงต้อนรับ นะที่โรงแรมก็โอ้นะครับมาอยู่ที่ประเทศลาวปรากฏว่าส่วนใหญ่ก็ร้องเพลงไทยกันหมด <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องชาวลาว นะที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี นะมีท่านทูต ลาวประจำประเทศไทย นะท่านทูตทหาร นะลาวประจำประเทศไทยก็บินจากประเทศไทยมาที่นี่ด้วยมาต้อนรับด้วย ครับวันนี้เอาของดีๆมาฝากครับนะหันมาเที่ยวประเทศลาวกัน <laughs> ประเทศลาวก็ไปเที่ยวประเทศไทยใกล้ปีใหม่แล้วนะครับวันปีใหม่ใกล้ปีใหม่ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับผมไปแล้วครับจำนงครับ